มาสวัสดีจ้า วันนี้เรามีขนม อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรนะข้าวโอ๊ตข้าวโอ๊ตสตรอเบอรี่ เริ่มจากข้าวโอ๊ตก่อนเลยนะ หอมมากขนาดยังไม่ได้แกะเอาห่อเนี่ยแบบกลิ่นทะลุออกมาเลยอะนี่ ซื้อห่อใหญ่มาเลยจ้า นี่เลยจุกๆ <laughs> ชิมไหมปิ่น นี่นะจ้าหน้าน้องหอมมากเลยเนาะ
อืมหอมมากเลยอ่ะ
ยังไม่ได้แกะห่อเลยนะเนี่ยก็หอมแบบทะลุออกมาเลยอะ นี่ข้าวโอ๊ตข้าวโอ๊ต
ไม่ออก
เป็นแบบนี้มันจะแตกนิดหน่อย อืม
หอมมากเลย
ไปเคี้ยวโดนฟันพี่ ไปถอนมา ไปถอนฟันมา ปวดมากปวดหัวแล้วเนี่ย นี่จ้าข้าวโอ๊ต ถอนข้างซ้ายมาเคี้ยวข้างขวา น่าสงสารเมื่อกี้ไปโดนเคี้ยวโดนข้างซ้ายเหมือนเดิม กิน หอมเนาะ
แต่มันไม่เหมือนไข่อ่ะ
<laughs> มันคือข้าวโอ๊ตกลิ่นสตรอเบอรี่ ต่อไป เอานี้ไหมโคนไหม
อืม
เนี่ย เป็น
อืม
สวีทโคน อันนี้แม่ค้าแถมมา ซื้อเยอะ ซื้อกล่องที่เคยโพสต์อะซื้ออย่างนั้นประมาณห้าร้อยกว่าบาทแม่ค้าแถมอันนี้มาสามคนนี้กับถุงนี้ถุงหนึ่ง แล้วแกะอันนี้ก่อนนี้คืออะไรไม่รู้อะ อะไรรสชาเขียวก็ไม่รู้รู้แต่ว่าเป็นรสชาเขียว อันนี้เขาแถมมานะเลยมีแค่อันเดียว โอ้โอ เหมือนเม็ดบ๊วย ปิ่นคงไม่กินแม่ชิมแล้วกัน
อันนี้ยกให้เลย
ไม่เห็นมีกลิ่นชาเขียวเลย <laughs> อืมเริ่มไม่โคยเป็นเอาเลย
อืม ถอดเปลือกออกก่อน โอ้ เนี่ยมันเป็นไส้อย่างนั้นอ่ะ
โคนเหรอ
อือฮึ
เนี่ย ถอดถ้วยออกไปแบบนี้
มันเหมือนไส้อะไรสักอย่างอ่ะที่มันเป็น
อืมที่มันเหมือนที่แบบว่าช๊อกโกแลตที่ตักๆเอาใช่ไหม
ถ้วยที่ ใช่ที่มันมีช้อนอ่ะ
อืมอืม
อย่างนั้นแหละ และเพิ่มเติมคือมีโคน
อืม อืมมันกรอบอยู่ ขนมเลยนะใครนึกชื่อออกบอกด้วยนะอุ้ยหกเลย อืม นั่งโหดเป็นนม ว่ะ
อร่อย
นี่ไว้ให้เฮีย สุดท้าย ช๊อกบอล คินเด้อ ช๊อกบอลนะจ๊ะ มีเขาบอกว่ามีทั้ง ช็อกโกแลตและนมเหรอ Rich Milk มีสิบหกชิ้น ลองดูกันเลย อ๋อเขาแบ่งเป็นห่อๆมาให้นี่ยังคิดอยู่ว่าเขาไม่มีซิปล็อกมาให้แล้วจะเก็บแบบไหน โอ้โห ดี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  ช๊อกบอลเขาบอกมีสิบหกชิ้นสิบหกชิ้นจริงเปล่า เนี่ย ช๊อกบอลนะจ๊ะ ช๊อกบอลนะจ๊ะ ตั้งไม่ได้ คินเด้อ ช็อกโกแลต คินเด้อ ช๊อกบอลนี่ นี่ โอ้โห ลูกกำลังพอดีคำ อืมลืมกัดไส้ให้ดู ลองใหม่ลูก
ช็อกโกแลตกับนม
อืมเป็นช็อกโกแลตกับนม มองออกไหมเนี่ย อืม <laughs>
อืม หนูน่าจะมองออกนะ
อืม อืม
อร่อย
อร่อย ถุงนี้ร้อย สี่บาทหรือเก้าบาทอะไรสักอย่างจำไม่ได้ สั่งมาหลายอย่าง แล้วมันก็หลายราคา จำไม่ได้ <laughs> แต่รู้แต่ว่าเนี้ยฟรี สามคนแม่ค้าแถมมาน่ารัก ขอบพระคุณมากนะจ๊ะ อุ้ย เนี่ยข้าวโอ๊ตต้องระวัง เพราะว่าครั้งที่แล้วซื้อรสชาเขียวมากินมันก็จะประมาณนี้มันก็จะแตกๆ มันไม่ได้เป็นแท่ง
แบบนี้อร่อย อันนี้อร่อยสุดเลย แม่ว่าในเหล่าอันดาทั้งหมดนี้อะไรอร่อยที่สุด
แต่มันอร่อย คินเด้อสิจ๊ะ
ของหนูเป็นอันนี้เหมือนกัน
คินเด้อ ช๊อกบอลนี่นำมาหนึ่งอยู่แล้ว
หนึ่งอยู่แล้ว อันที่สอง
คินเดอร์ฮิปโปเขายังไม่ดู ไปดูคลิปของเราก่อนหน้านี้นะ ทำลงไปเรียบร้อย มีคนแบ่งสมบัติกัน กลัวได้ไม่เท่ากัน ต้องนับชิ้นเลยจ้ะ
โอ้โห
<laughs> หลังจากที่ทำคลิปรีวิวเสร็จ นี่คือเบื้องหลัง ของการถ่ายทำ ก็จะนับชิ้นขนมแบ่งกัน <laughs> แต่เนี้ยอร่อยมากเลยอ่ะ คินเด้อ ช๊อกบอลน่ะ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ Kinder Kinder ช๊อกบอลอร่อยไหมครับ
ยังไม่ได้ชิมเลยครับ
อ้าวยังไม่ได้ชิมเลยเหรอ เห็นเคี้ยวเคี้ยวมาเคี้ยวอะไรเคี้ยวโคนเหรอ
ใช่
โคนอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
อืมอันนี้ Kinder ช๊อกบอลนะครับ รสชาติเป็นไง
อร่อยมากครับ
โคตรอร่อยอ่ะเนาะ
อือฮึ
อร่อยมากจริงๆอ่ะร้อยกว่าบาทมีแค่สิบหกชิ้นตกชิ้นละ ประมาณสิบบาท
ถูกจัง
ชิ้นละสิบบาทเม็ดแค่นั้นนะสิบบาทถูกจัง
เออ
รวยเฮียปิ้นรวย
แพง
เฮียปิ้นรวยมากจ้าเนี่ย เกือบสิบบาทชิ้นหนึ่ง เคี้ยวสามทีหมด <laughs> เฮียปิ้นบอกว่าถูกจัง <laughs> ขอตั้งเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปซื้อขนมมาให้รีวิวใหม่นะคะ
ยังไม่มีตังค์ เปิดเทอมก่อน
<laughs> คินเด้อ ช๊อกบอล ขนมโคตรอร่อย เอาอีกปะ ตังมาค่ะ <laughs> อะไรนะ
นี่คือสิ่งที่หนูต้องการคือไข่ไดโนเสาร์
ไข่ไดโนเสาร์เหรอ
ใช่
ไข่ไดโนเสาร์ลูกแค่เนี้ยไข่จิ้งจกเปล่า <laughs> ของปิ่นกินหมดแล้วเหรอ
ยังไม่หมด แต่ของอร่อยต้องเก็บไว้กินวันละลูก
หมดละลูก
ของอร่อยมีแค่สี่
<laughs>
นึกว่าไส้มัน
ลูกเป็น ช๊อกโกแลตแต่ที่แท้มันเป็น ไวท์ช๊อกโกแลต
มันเป็นช็อกโกแลตกับ white chocolate ดูด้วยกัน two-tone จ้ะ
อ๋อ
น้องมาแล้วจ้า ใครอยากชิมอันไหน นี่ช๊อกบอลก็มา น้องฮิปโปก็มา นี่ช็อกโคนก็มาจ้า
นี่ ล่ะ
กินไหมกินไหม บราวนี่ก็มา